นอกจากเรื่องของผู้พิการขาขาดที่เราได้เล่าข่าวกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของเด็กๆค่ะ ที่อาจจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเข้าไม่ถึงเรื่องของสื่อการเรียนการสอนนะคะ เราจะไปดูกันที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ เขาได้มีการมอบสื่อการเรียนนะคะ ให้กับเด็กๆที่อยู่ถิ่นทุรกันดารกันค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะ โดยบก.ควบคุมที่2ร13ร่วมกับมวลชนภาคธุรกิจจังหวัดอุดรธานี จัดกิจกรรมมอบหนังสือเสริมพัฒนาการเด็กให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายพื้นที่ทุรกันดารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ พันเอกจักรพงศ์โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ผู้บังคับกองบังคับการควบคุมที่ 2 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และพันเอกบริสุทธิ์สุจินพลัม รองบังคับการกองบังคับการควบคุมที่ 2 พร้อมคณะ จัดกิจกรรมมอบหนังสือเสริมพัฒนาการเด็กจำนวน 20 ชุด 835 เล่ม พร้อมปากกาสื่ออัจฉริยะที่สามารถอ่านออกเสียงได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มูลค่าโดยรวมทั้งหมดนะคะ 225,000 บาท โดยในครั้งนี้นะคะได้มอบหนังสือให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจำนวน 5 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคำชมพู บ้านไทยเสรีอำเภอเซกา บ้านห้วยดอกไม้ บ้านหนองตะไก้ และบ้านนาแวงในพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ
สำหรับกิจกรรมมอบหนังสือและส่งเสริมพัฒนาการเด็กนะครับได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเบนซ์อุดรธานีจำกัดมูลนิธิสตาร์แคร์และคณะหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2 โดยได้นำมามอบให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ตามโครงการตู้รับบริจาคหนังสือเพื่อนำไปมอบให้กับนักเรียนในถิ่นทุรกันดารโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนสร้างลักษณะนิสัยในด้านการอ่านของเด็กนักเรียนให้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง และเป็นการส่งเสริมการสอนของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งการศึกษาหาความรู้จะเป็นพื้นฐานการศึกษาและต่อยอดการเรียนในระดับที่สูงขึ้น โดยการศึกษาจะช่วยพัฒนาบุคคลให้นักเรียนมีคุณค่าในสังคม และเสริมสร้างให้นักเรียนเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติต่อไป นอกจากการมอบสื่อการเรียนการสอนแล้วยังมอบขนมที่ได้รับการสนับสนุนจากร้านธานิคาเฟ่ อุดรธานีที่นำมามอบให้กับเด็กๆได้อิ่มท้องอีกด้วยครับ